สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูหนูครูการครูไก่นะคะ จะมาพาเด็กๆไปฟังนิทานกันนะคะ นิทานเรื่องสามพี่น้องกับกิ่งไม้นะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปฟังนิทานกัน เด็กๆมาเต้นประกอบท่าทางเข้าจังหวะกันก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรู
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เต้นกิจกรรมเข้าจังหวะกันไปแล้ว ต่อไปเด็กๆไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งมีชายแก่คนหนึ่งมีลูกสาวทั้งหมดสามคน ลูกสาวทั้งสามคนของเขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งมาก แต่พวกเขามักทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำ ผู้เป็นพ่อพยายามตักเตือนให้พวกเขารักสามัคคีกันแต่แล้วก็ต้องล้มเหลวไปเสียทุกครั้ง ผู้เป็นพ่อจึงตัดสินใจจะแสดงตัวอย่างให้เห็นถึงผลร้ายของความไม่สามัคคี เฮ้ย พวกลูกสาวของฉัน พวกเธอจะทะเลาะอะไรกันนักหนานี่พูดแล้วก็ยังไม่ฟัง หันหน้ามาเดี๋ยวนี้เลย มองที่มาที่พ่อ พ่อจะให้พวกเธอเนี่ยไปหากิ่งไม้ มาคนละหนึ่งอัน เข้าใจหรือเปล่า ถ้าเข้าใจแล้วก็ไปหากิ่งไม้มาให้พ่อมาคนละอัน ปฏิบัติ อ้าวพวกเธอ หามันได้ก็คนละอันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ลองเอากิ่งไม้ทั้งสามอันเนี่ยมารวมกันสิ อ้าว แล้วเริ่มจากที่พี่สาวคนโตไหนเธอลองหักสิ หักได้ไหม
ห่างไม่ได้ค่ะ
อ่าอ้าวยื่นไปให้น้องของเธอหักสิ
หักไม่ได้ค่ะ
อ้าวยื่นต่อไป หักสิ
โอ๊ยไม่ได้ค่ะพ่อ
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวทีนี้พวกเธอลองแบ่งกันคนละอัน อ้าวแล้วทีนี้หักให้พ่อเห็นพร้อมกัน อ่าหักได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วกิ่งไม้พวกนี้แหละก็เหมือนกับครอบครัวของเรา ถ้าเรารวมตัวกันไม่ทะเลาะกัน ก็ไม่อาจมีสิ่งไหนมาหัก กิ่งไม้พวกนั้นได้ ก็เหมือนครอบครัวของเราแต่ถ้าพวกเธอแตกคอกันเองทะเลาะกันเองเหมือนกิ่งไม้แต่ละชิ้นที่แยกตัวออกไป นะ พวกเธอก็จะมีศัตรูมีคนที่พยายามจะคิดปองร้ายพวกเธอแล้วพวกเธอก็ไม่ปกป้องกันเองเข้าใจไหมเด็ก
เข้าใจค่ะ
ๆอ่าแล้วที่หลัง จะทะเลาะกันอีกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ทะเลาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้ก็เล่นอะไรก็อย่ารังแกกันขอโทษกันเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
หลังจากนั้นเป็นต้นมาลูกสาวทั้งสามคนก็เข้าใจถึงพลังของความสามัคคีและสัญญากับพ่อไปว่า ต่อจากนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราก็จะรักและสามัคคีกันตลอดไป
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูสนุกไหมคะ เด็กๆคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องมีความสามัคคีกัน ถ้าเราไม่รักกันไม่สามัคคีกัน เราก็จะทำสิ่งใดไม่สำเร็จเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆเมื่อออกไปไหนเด็กๆควรหมั่นล้างมือบ่อยๆ และสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย